ห้าศูนย์ สองพันสาม
สองพันสาม สมมติสมมติว่าเขาจ่ายเป็นบาทในเมืองเท่าไหร่บาท
เขาจ่ายเดือนน่ะบ่
เดือนคันเป็นเงินบาทเนี่ย
เงินกีบก็ได้เนาะเงินกีบเงินบาทก็
เออเงินกีบก็ได้เงินบาทก็ได้คันสมมุติว่า
แล้วแต่สะดวก
เออคันเงินบาทก็เดือนหนึ่งร้อยร้อยห้าสิบบาท
อืมแต่เป็นเงินกีบน่ะเดือนละแสน
เพราะว่าอันนี้เนาะ
แม่นเดือนละแสนเฮาไล่ตามเรทหกห้าศูนย์เด้ เฮาไล่ตามนี้นะคันว่าจะสิถอก ถอกอันนั้นถอกสดโลกก็มีแต่พันเจ็ดร้อยบาท
มันดีอยู่อ่ะแบบนี้
โดย
รับประกันปีหนึ่งบ่
อันนี้ก็แม่นรับประกันปีหนึ่งเจ้า
ในกรณีแบบใดมันบ่
ในกรณีที่ว่าเฮาใส่ไปแล้วทำเปมันเพแม่นเนาะรับประกันหนึ่งปี
อืม
อืมเราสิเปลี่ยนให้
แล้ววันนี้ถ้าสมมุติใส่ไปแล้วเกิดไฟไฟไม่เฮือนไม่ซ่านเฮาเนาะจ้ะเนาะเพิ่นมีเงินช่วยเหลือสิบล้านกีบต่อหนึ่งค่าเฮือน หรือว่าประกันชีวิตก็ถ้าถึงคราวถึงพลาดเฮาจับสายฟืนสายไฟก็บ่ซอดเครื่องเฮาดีลั่นบ่ทันเฮ็ดให้เสียชีวิตเพิ่นมีเงินที่กินทานได้สิบห้าล้านกีบต่อหนึ่งคนจ้ะตัวนี้เพิ่นจะมีประกันเฮา
อ๋ออันคันมันช็อตเรือนนี่คือสิบสิบล้านบ่
แม่นแม่น โดโดยคันว่าเกิดในเครื่องไฟไม่เฮือนไม่ซ่านเครื่องเฮาดีลั่นนั้นบ่ทันเพิ่นจะมีเงินให้
อืม มีเงินให้สิบล้าน
สิบล้านกีบต่อหนึ่งค่าเฮือน
สบายดีเด้อพี่น้องสบายดียามแลงพี่น้องจ๋า
อ่า
สบายดีพี่น้อง
อันนี้อ้ายแล้วมาอัน ขายอันเขาเอิ้นเซฟตี้คัทบ้านเฮานะ
อ่า อ่าโคอ่าขอบใจแม่
เขาเอิ้นอันเซฟตี้คัท
อ่า อ่าโฆษณาเกี่ยวกับเซฟตี้คัทเจ้า
เซฟตี้คัทก็
แม่น
เซฟ
โฆษณามันเป็นอันบริษัทของลาวเฮาเด้พี่น้อง
อ่าต้องสมมุติการขาด
อืมทองสมุทรการค้ามันเป็นของ ที เอส เอ็ม
เนาะ
รุ่นมันเนาะ
รุ่นมัน
โพได้เฮือถ้ายังบ่ได้มีอันเขาเอิ้นหยังก็เซฟตี้คัท
เซฟตี้คัท
โดยเพื่อความปลอดภัยเนาะเจ้าเนาะ
กันไฟช็อตหั้นนะ
อันอันที่ตัวตัดไฟอะล่ะพี่น้อง
ยังบ่ได้มีเบิ่งดูพี่น้อง
อืม
ตู้แช่สองตู้เย็นสอง
<laughs>
ตู้เย็น
เออ
เครื่องซักผ้าแล้วก็สี่ห้าเครื่องเลยยังบ่ได้มี ก็อยากได้อยู่เลย
อ่า
ค่าแม่นอันพี่น้องค่าแม่นห้าพรนะเดือนละแสนกีบหรือว่าเดือนหนึ่งร้อยห้าสิบบาทมันตกอยู่สองพันสาม
เดือนละ
อืมถ้าเป็นเงินบาท
หรือว่าล้านห้าแสน
ลบมาพี่
สองพันสามนะเนาะ แต่ว่าค่าจ่ายโซนอะพันเจ็ดหน่อย
อ่าพันเจ็ดร้อย
แม่น
พันเจ็ดร้อย
เจ้ามันตกอยู่หนึ่งล้านหนึ่งแสนกีบ
ก็คือคันเราผ่อนก็เพิ่มเงินอีกหกร้อยเด้ค่า
อ่า
แม่น
ผ่อน
อ่า
ดอกมัน
สมมุติว่าถ้างบหน่อยเนาะก็ผ่อนเอา
แม่นเจ้า
หลายก็อย่ามันแต่ว่ามันใช้เวลาแบบ
แม่น
แม่น
สิบเดือนบ่
สิบสามบ่
สิบสามบ่หรือสิบเดือน
แม่นเจ้าสิบสามเดือน
อืม
แต่
เดือน
สิบเดือน
ว่าผ่อนเดือนละแสนจังสิเดือนละร้อยห้าสิบบาทนี่นะพี่น้อง
ละแสน อืมถ้าเป็นเงินบาทก็สิประมาณนั้นแหละเจ้า
อันนี้นะ เราก็รับประกันเด้สมมุติว่ามันเสียมันเพ
อืม ทำประกันหนึ่งปีเจ้า
แล้วก็ รับประกันหนึ่งปีแล้วถ้าสมมุติว่า ว่าบ่อยากให้มันเกิดเนาะพี่น้องแบบว่าไฟฟ้าอันแบบหยังเขาเอิ้นหยังก็
อ่า อ่า
ฟ้าลัดวงจร
อ่าไฟฟ้าลัดวงจรบ่เครื่องเฮาดีลั่นบ่ทันเนาะเจ้าเนาะเฮ็ดให้เกิดไฟไปเฮือนไม่ซ่านบ่เพิ่นมีเงินเข้าช่วยเหลือสิบล้านกีบต่อหนึ่งหลังคาเรือน
เออ เครื่องเฮาบ่ดีดแบบไฟฟ้ารถ ลัดวงจรจังซี้ สิบล้านกีบก็สิตกอยู่อัน
อ่า
เกือบหมื่นบาทบ่
หมื่นหนึ่งเอ้ยแม่นละแม่นละหมื่นหนึ่ง
ไปเกียรเจ็ดล้านหมื่นหนึ่ง
อืม
ตะกี้เจ็ดล้านหมื่นหนึ่งปัดเดี๋ยวนี้ก็ประมาณหมื่นที่
เพราะว่าเรท เฮาก็ประมาณหกห้าศูนย์หนึ่ง
อืม
อ่าอ่ะมานั่งพี่
สบายดี
กินน้ำหน่อยอีกแม่ให้กินน้ำหน่อย
พี่มานั่งคุณลูก แต่เรามาซื้อน้ำกินรับพี่น้องหอมหนึ่ง
อืม
เรามาซื้อตำแล้วเรามาใส่ในบ้านบ่
แม่นแม่นเฮาลงมาโฆษณาเกี่ยวกับความปลอดภัยจ้ะแล้วก็เฮามาเช็คเครื่องคืนเบิ่งตัวเก่าตัวที่เฮาติดตั้งไว้อย่ามันเพ
อืม
แล้ว
มันเพ
เออ
อ่า
แล้วให้เซกเบิ่งเดือนละเทื่อพี่น้องถ้าสมมุติว่ามันบ่ลั่นบ่หยังเราต้องเซกเบิ่งเด้
แม่นจ้ะ
ถ้าสมมุติว่าอันไฟฟ้าลัดวงจรไฟไหม้เรือนไหม้ซ่านแล้วมันบ่มันบ่ลั่นให้เราก็เงินช่วยเหลือเขาเจ้าก็มีให้สิบล้านกีบมันสิตกอยู่ประมาณหมื่นกว่าแหละพี่น้อง
อืม
อันที่ว่าไฟไหม้แล้วเพิ่มเงินให้สิบล้านกีบนี่คือไฟไหม้เรือนเนาะแล้วมีคนเสียชีวิตก็บวกอีกบ่อ้ายจากสิบล้านเป็นสิบห้าบวกอีกสิบห้าล้านเพิ่ม
แม่นจะ คือจังซี่เนาะเจ้าเนาะในกรณีที่ว่า
พระเจ้าซอย
เฮาใส่ไปแล้ว
เอาก็บ่ได้ให้มันเกิดดอก
อ่าก็คือเฮาจะมีประกันอยู่สามตัวอย่างเนาะเจ้าเนาะ
บ่เราก็รู้ไว้หั้นเดะ
อ่าคือหนึ่งนะคือประกันเฮือนเนาะเจ้าเนาะถ้าใส่ไปแล้วยังเกิดในภัยภัยบ่ไหม้เฮือนไหม้ซ่านเฮาเครื่องเฮาดีลั่นบ่ทันเนาะเจ้าเนาะ
สิได้ โดย
เฮ็ดให้เกิดในภัยภัยไหม้เฮือนไหม้ซ่านเฮามีเงินเข้าช่วยเหลือสิบล้านกีบเป็นหนึ่งหลังคาเฮือนหรือว่าประกันชีวิตเนาะเจ้าเนาะถ้าว่าถึงข้าวถึงขาดเฮาจับสายปืนสายไฟก็บ่ซอดเครื่องเฮาดีลั่นบ่ทันเฮ็ดให้เสียชีวิตเพิ่นมีเงินสิกิทานนำสิบห้าล้านกีบต่อหนึ่งคน
อืมโดย
แล้วประกันตัวเครื่องภายในระยะหนึ่งปีถ้าเปเพมาเฮาเปลี่ยนถ่ายฟรีบ่ได้เอาเงินค้ำนำจักกะกีเจ้าตัวนี้
โดย
อ่าเฮาจะมีใบประกันให้ตามนี้เจ้าโทรหาเฮาตามนี้แล้วเฮาจะมาเปลี่ยนถ่าย
และเราใช้ไปหลายปีเนาะแล้วเราอยากได้หน่วยใหม่นี่คือเพิ่มเงินเท่าใดอ้าย
อ่า คือตัวนี้เนาะเจ้าเนาะในกรณีพิเศษเนาะถ้าว่าเฮาใส่ไปแล้วทางถ้าว่าเฮาใส่ไปแล้วทางเฮาเปเฮาเพบ่ตัวนี้ถ้าว่าเฮาอยากเปลี่ยนใหม่ๆเป็นโทรหาทางบริษัทเฮาคืนอีกเทื่อนึงเจ้าตัวนี้แม่นเฮาจะไปถามทางของการเฮาก่อนว่าเพิ่นสิเฮ็ดแนวใดให้กับลูกค้าเก่าเฮาหั้นนะเจ้า
โดย
แล้วอันนี้
โดย
อ่า
มันคุ้มจักปีซะ
คือตัวนี้เนาะเจ้าเนาะมันคือการกวดเช็คของเฮาแต่ละเดือนเนาะเจ้า
เออ
ถ้าว่าเฮากวดเช็คอ่าแต่ละเดือนมันก็จะได้ด้นน่ะนะเจ้าก็คือเดือนหนึงเฮาจะมากดเบิ่งตัวนี้กดเบิ่งตัวนี้นะเจ้าถ้ากดแล้วตัวนี้ลั่นลงแสดงว่ายังดีเจ้าถ้ามื้อ
โดย
พี่น้อง
ใดมื้อหนึงเฮากดตัวนี้บ่ลั่นแสดงว่ามันเป็นมันเพตัวนี้เฮาสามารถกดเองเฮากดเองเฮาก็ได้แต่ละเดือน
โดย
บอกง่ายๆตามการรักษาของเราเด้เราดูเบิ่งก็นานตายว่าซั่นซะ
อ่า เอ่อแม่นแม่นเจ้า แม่นแม่นเฮาต้องเอ่อเฮาต้องมันกวดมันเช็คอ่าเพราะว่าสำคัญแล้วเฮาจะเน้นหนักตัวตัวการกวดนี่แหละจ้ะกวด
เออ พันเจ็ด ก็เอาแต่ติดแล้วแหละ
อ่าอยากให้เอาใจใส่เติมเรื่องตัวนี้
พันเจ็ด
แม่น
เพราะว่าคันเราอันจ่ายเป็นเดือนพันสองพันสามจังซี่เด้พี่น้อง
อืม
แม่นดอกซะหกร้อยแหล้วเนาะ
อืม
ถ้าจ่ายมันเบิดทีเดียว
เพราะว่าจ่ายสดน่ะพันเจ็ดเด้
เอาขึ้นขึ้นมา
ต้องติดอยู่เทิงพู้นแหล้วเนาะกันความปลอดภัยแหล้วพี่น้อง
อืมนี่ก็มาซื้อของกินซอยเพิ่นพี่น้องเลย
แม่น <laughs>
อ่า
ก็พอดีเลยบ่
พอดีเลยเราจะมาแวะมาเวียนน้ำเพิ่น
เทิงบ่
โดย
เพิ่นก็ตำแซ่บ
ตำแซ่บบ่
เบิดแซ่บแซ่บแซ่บมาซื้อซอยพี่น้อง
<laughs> พอดีเนี่ยเพิ่นติดให้พี่น้องมันหลายอย่าง
<laughs> อ่าบ่เผ็ดพอดี อ่า
ให้เพิ่นใส่ให้ใหม่บัดนี้
อืม
อยู่ในพอดีอ้ายเรามาพี่น้องเอ้ยการไฟฟ้า
แม่น
เรามาติดให้เลย
เซฟตี้คัท
ว่าสิติดแต่เฮิงนั่นแหละครับบ่เห็นช่างไฟฟ้ามาจักเทื่อ
พอดีจัง
พอดีเรามาซื้อตำซอยก็พอดีเรามาแวะ <laughs> พอดีได้ติดเลยเราใส่หลายอย่างเดะ
แม่น
จักแอร์จักไอ้เครื่องตู้แช่ตู้เย็น
แม่น
เกือบเป็นสิบหน่วยแล้วพี่น้องเครื่องใช้ไฟฟ้า ใครติดบ่ยากเนาะ
แม่น
ติดง่าย บอนเช็คมันก็อยู่ในนี้แหละพี่น้องเนาะ ได้ติดเซฟตี้คัทก็สบายใจพี่น้องบ่ค่อยย้านไฟช็อตไฟหยังปานใด
แม่น
เขาว่าไฟมันรั่วหรือหยังมันรั่วมันหยังก็แบบมีเซฟตี้คัทใครนี่
มันสิลั่นให้เราอัตโนมัติเวลามันเกิดไฟรั่วไฟซึมหรือว่าไฟลัดวงจรเนาะ
บริษัททองสมุทร แล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย
ไวเนาะแป๊บเดียว
บ่ได้ยากนะ
<laughs> ข้อยคิดว่าสิยาก
ง่าย
เราเช็คเบิ่งไฟเบิ่งหยังก่อน เรียบร้อย เสร็จสิ้น แล้วบ่
ได้
อืม อันนี้ปรับแล้วอิหยังก็อันอันนี้มันน่ะคืออัน
แอมมันเหรอ
แอมมันนี่
เดี๋ยว น้ำลาย ตัวนี้เนาะ สิบห้ามื้อหรือว่าเดือนหนึ่งถ้าลงเริ่ม อย่างตามกดเทื่อกดเช็คมือเครื่องเฮามันยังดียังรันดีบ่ถ้าเฮากดแล้วมันบ่ดีบ่รันแสดงเครื่องเฮามันบ่ได้ฟ้าวโทรพวกเฮาสิมาเบิ่งให้โดย
โดย โดย
กดเช็คมือเครื่องเฮามันยังดียังรันดีบ่มันยังดีดีบ่โดยคือกดเด้ถ้ามันยังดีมันสิดีตามโลกโลด
อ๋อ โดย
หรือว่าเวลาไฟช็อตไฟหยังมันมันมันหยังมันสิรันลงโดยอัตโนมัติมีแต่ว่าเฮามากดตัวนี้เข้าปุ่มน้อยทางกลางนี้มีแต่ว่าเฮาโยกขึ้นถ้าบ่เอาขึ้นมันสิเอาใส่ไฟบ่ได้แม่น
โดย โดย
อืม
ตัวนี้เป็นปุ่มเพิ่มไฟเวลาเราใส่ไฟหนักเส้นก็ไม้ซอไม้บ่ใส่ตัวตู้เชื่อมเนาะ
โดย
ถ้ามันดินมันรันลงแนวนี้ไฟบ่พอเฮาจังบิดขึ้นสิบ
เออ
แม่นถ้ายังบ่พออยู่ก็ซาว สามสิบโดย
โดย
หลังจากเราใส่แล้วเราก็บิดกลับมาคืนไฟบ้านเราธรรมดาอยู่ที่เลขหกโดยถ้าไฟบ่พอบิดขึ้น
อ๋อ คันเราคันเราปรับขึ้นสูงสุดแล้วเวลามันช็อตมันก็ตัดอีกแบบเก่าแม่นบ่อ้าย
ตัดอยู่แต่ว่ามันก็อยากตัดช้าลงแม่นเพราะว่าไฟมันแห้งแน่ตัวนี้เป็นปุ่มฉุกเฉินบ่กดมันก็ได้กรณีเราใส่ไฟ
แต่เรามันอยากมันอยากช้าขึ้นแม่นบ่ อ๋อ
ฉุกเฉินเนาะถือว่าเฮาไฟไฟหนักแต่ว่าเฮาใส่อยู่แต่ตัวนี้ปั๊บขึ้นจ้ำมันยังรันอยู่เฮาจึงกดตัวนี้
อืม
อืม
กดตัวนี้ โดยไฟแดงมันสิขึ้นแต่ว่าถ้าไฟแดงขึ้นนี่กรณีไฟแดงมันขึ้นนี่มันสิบ่ตัดเด้
อ๋อโดย
เพราะว่าเฮาใส่ไฟแห้งโดยโดยเฮาปลดขึ้นทางที่ดีบ่ให้ใส่ปลาแม่นโดย
อ๋อ โดย
มีแต่ว่าเฮาใส่ตัวนี้เฮามีแอร์บ่แม่มีแอร์จักหน่อย
หน่วยหนึ่งอะ
โอ้
มีหน่วยหนึ่งแล้วก็
มีแต่ถ้าถ้ามันรันลงจะมาปรับขึ้น
แม่นโดย
โดยโดยโดย
ตู้แช่อันหนึ่งอ้าย
ตู้แช่อันหนึ่งเนาะ
ตู้เย็นนั่น ตู้เย็นสามหน่วย
โอ้
สามสี่
เอาไว้ที่สิบก็
ตู้เย็นสามหน่วย
หรือหกก็ได้ มันบ่พอจะมาเพิ่มเอาก็ได้โดยโดย
โดย เดี๋ยวเราเพิ่มเอา
ซ้ำนี่ล่ะ
โดยขอบใจหลาย แล้วล่ะพี่น้องเอ้ยลงหลุมก็ฮอด
ยัง
ยัง
เราบ่ปะบ่ได้ดอก
อืม
อันนี้ใบรับประกันพี่น้องรับประกันหนึ่งปี
แม่นะมาหาประกัน
เขียนชื่อบ้านเมืองแขวงหยังพี่น้อง
พี่จอบมาเอาพี่จอบมาทำดิ
เฮือนเลขที่
อืม
พี่ อ่ะ
อุ้ย
ไปถอกกูพุ่นไก่เลย
พันเจ็ดร้อยพี่น้องแต่ว่าจ่ายเป็นเงินบาทเนาะ
อย่าใจอยากกินของมาใส่น้ำแข็ง
อืม อะไรตามเดทเงิน
อืม
ต้องหาศูนย์ตามธนาคาร
ใครอยู่แบบไม่ได้ตามเรทเงินตัวจริงของแต่ละมื้อ
แม่น
ถ้าเป็นเงินกีบกับพันโดยหนึ่งล้านหนึ่งแสนกีบ
อืม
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 แสนกีบเพราะว่าบ้านห้ามไปใส่แต่เงินบาทเด้
<laughs> ทั้งนี้ทั้งนี้ทั้งนี้ไรแต่ไม่เงินหวานเงินกี่
เงินกีบก็มีอยู่แต่ว่ามันบ่ฮอดนะพี่น้อง
อ่า
ส่วนหลายเขาใช้แต่เงินบาททางนี้
อืม
อันนี้คือใบรับประกันเนาะ
มันจะมีไปครับ
เงินเราก็สิได้ปลอดภัยแล้วพี่น้องบัดนี้
อืม
ตะกี้นะก็ย้านก็ระแวงอยู่ได้
ระแวงหรือว่า
อืม
ถอด
ไข่มุกจะเป็นสีเขียวเลยไปด้วย
อีแม่บอสิจ่าย
เออสิจ่ายให้เรา
<laughs> ไลฟ์สุดแล้วตอนนี้ตอนไหนสิจ้า
มาสิจ่ายเห็นไหม
หาเงินก่อน
ไปเอาเงินก่อน
ไปหาคนไหนจะท่องกัน
อ่า
ไปโทรมาลูกค้ามาสั่งตำอีกบ่
เอามาเถอะไปกันด้วย
เออขอบใจเด้อเด้อขอบใจหลาย
อันไหนยังวะ
เออ
ส่องไหนเรามาตีดับ
จะเพจจะเขาเบิ่งโลด
สาวลอยอินดี้
นะมันต้องติดตามกันเลยเว้ย คนเฮามันต้องติดตาม
พี่น้องนะ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe เด้อวะ
ซุ่มน้อง
พันเจ็ดร้อยพี่น้อง
แล้วก็บ่าวมีชุมน้องก็ได้มีช่องเบิดดอกคนทั้งนั้น
ภาษาไทยเลย
ซื้อว่า
สาวลอยอินดี้
อ่า
อันนี้พันเจ็ดร้อย เงินเฮาก็สิได้ปลอดภัยเลยได้พี่น้อง
โอ้ขึ้นมาแล้วเนาะ โอ้เห็นแล้วเห็นแล้วนี่เนาะ
ได้
กดติดตามเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ กำลังใจน้องเพิ่นสร้างคลิป
ขอบใจเด้อเนาะ
เออ
อ้าย
อ่า
โอ้ย
ขอบใจ
เจ็ดเนาะ
ขอบใจหลายๆอ้าย
ขอบใจคือกัน
ปลอดภัยแล้วบ้านเฮาเรือนเฮานี่เครื่องใช้เครื่องไฟฟ้าหลาย
ไอ้ขอบใจเพิ่นคือกัน นี่เขากดไลค์กดแชร์ระบาดกด subscribe ระบาดเนาะแม่เนาะ อ่ามีอ้ายเพิ่มเข้าไปแล้วผู้หนึงระบาด พอกับพ่อแม่ค้าใจดี ติดเซฟแถมน้ำอ้อยพี่
ปั่นจากสวนเลยนะ
อ่า
น้อง
แล้วก็ปั่นมาแล้วเนี่ย
ช่องน้องเช้านะอามาลากากีกระเทยเลยนะ
มาสิตำมันให้
แล้วก็บ่าวมี
มาตำให้ลูกค้ากันพี่น้อง
บ่าวมีเห็นบ่เห็นบ่
ตำปิ้งไก่บ่
บ่าวมีนะ
อารมณ์เลยนะยูทูบอารมณ์เลย
เด้อเด้อ
นี่พี่น้อง
อยากเห็นคือกันนั่นแหละเนาะ โอ้ยใส่สูทมากก็ดีนะ
<laughs> เราใส่สูทมากัน
ใจบ่ออกแล้วอ่ะ
ห่อนมันกับยามันห่อนกันชั่วโมงหนึ่งแล้วเนาะ โอ้
โอเค ลูกค้าสั่งอันตำพี่น้องโคกหนึ่ง แล้วก็ลูกชิ้นแล้วก็ไข่ลูกเนาะ
อ้อคนเบิ่งหลายเต๋อนะหนึ่งชั่วโมงคนเบิ่งหนึ่งพัน สองร้อยสามสิบสามขันอะไรอย่างเงี้ย
ตำตีนไก่พี่น้อง เขาจะเอาเมื่อไปส่งบ่
แม่น
เออ
ไปจ่อยนี่เด้
มันสิลงไปส่งลูกค้าพี่น้อง เด็กส่งของ
ไปส่งแก้วไปน้
เอออาจจะพาไปส่ง ไปส่งกำลังซ้
อ่ะไปเลย ไปสองคนนะ ไป ไปส่งลูกค้าค้าประจำพี่น้องพู้นแหละ อยู่ใต้ผู้บอล ไกลโรงงานน้ำเนาะอย่าลืมให้ค่าจ้างผู้บ่าวเสียบัวหน่อยเด้อ ไปเลย ป้าเบิ่งเนี่ยพี่น้อง เฮ็ดอะไรนะอันนี้นะ บริท่ายังเลยมื้อนี้นะ ถ้าแห้งต่ำแห้งเอาเนาะ สลอยใส่แต่ผาดปากเบิ่งเนี่ย เฮ็ดอะไรหนานี่ฮะ เฮ้ย มาตำแล้วกินปลาแดกเอ้า โอ้พี่น้องเอ้ยจักเสียจังได๋กำหนานี่บาดนี่ ทาแตะขี้เหม็นใส่ บาดนี้งานเฮาก็สิได้มีอัน ความปลอดภัยแล้วเด้เนาะพี่น้องเนาะ ติดอัน เขาเอิ้นเซฟตี้คัทเนาะพี่น้อง แต่ อันนี้มันเป็นของบริษัทเด้เขาเจ้าก็รับประกันหลายอย่างพี่น้องเนาะ เขาจ่ายก่อนก็พอดีอัน พันเจ็ดร้อย บาทเนาะบ่าวอ้อยกับน้องทามเนี่ยยังไปส่ง ตำอยู่ ขายดีอยู่มื้อนี้มันฮ้อนพี่น้อง มันเอ้ามื้อนี้ฮ้อนฮ้อนกว่าหมู่เลยในปีนี้นะฮั่งก็มีมื้อนี้ฮ้อนกว่าหมู่มื้อนี้สี่สิบองศาพี่น้องเพราะมันใกล้สิฮอดอัน มันใกล้สิฮอดยามแล้วเออยามสงกรานต์แล้วมันก็เลยฮ้อนฮ้อนพัดลม อันนี้มันจะคืออันพายุ พายุฤดูร้อนเนาะพี่น้อง เบิ่งทีละหน้าสลอยกัน พี่น้องเบิ่งคลิปนี้อย่าตกใจหน้าสลอยเด้อ <laughs> คือหน้าผีนี่ สำหรับคลิปนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้เนาะขอบใจเบิดสุขุสุคนที่ติดตามเนาะ จังได้ก็ฝากเบิ่งเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆของเฮานี่เด้อเนาะ ไปแล้วเด้อพี่น้องสบายดี แม่ค้าเกือบเป็นวินมื้อนี้ วินแดด